Able to see physically what's around us.
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราดวงตาเราที่สามารถเห็นมองเห็นสิ่งรอบๆตัวเรา
But much more importantly, it's important that we are able to see spiritually.
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าในการที่เราต้องมองเห็นสิ่งที่เป็นเรื่องจิตวิญญาณที่ชัดที่ชัดเจน
So the title for our lesson this morning is Eyes That See.
เราจะวันนี้นะครับชื่อหัวเรื่องก็คือว่าตาที่มองเห็น
As followers of Christ, it is so important that we see the world around us clearly.
และขณะเดียวกันในการที่เป็นสาวกพระเยซูคริสต์นั้นสำคัญมากในการที่เราจะเห็นแบบสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานั้นอย่างชัดชัดเจน
We want to see it the way that God sees it, because the way that God sees it is clear, it's accurate.
เราต้องเห็นเหมือนกับพระเจ้าเห็นเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจนและก็แจ่มแจ้ง
When I injured my eye, I wanted so badly to see clearly.
แล้วตอนที่ผมแบบตาเจ็บผมก็ปรารถนาอย่างมากที่อยากเห็นกลับมาเห็นอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
We should be desperate to see the world in the same way that our God does.
เราจะเป็นอย่างมากในการที่จะเห็นโลกใบนี้เหมือนกับพระเจ้าเห็นนะครับ
In Matthew thirteen, Jesus talks about how spiritual perception is such a blessing.
แล้วก็ในหนังสือแมทธิวบทที่สิบสามพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวว่าเราต้องคลิกเกอร์โอเค
And so in Matthew thirteen, verses sixteen through seventeen,
ในแมทธิวบทที่สิบสามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับพระคัมภีร์กล่าวว่า
this is what it says. Blessed are your eyes because they do see, and your ears because they do hear. For truly I tell you, many prophets and righteous people longed to see the things that you see, but didn't see them. Longed to hear the things that you hear, but did not hear them.
แต่ในตาของท่านทั้งหลายก็เป็นสุขเพราะได้เห็นและหูของท่านก็เป็นสุขเพราะได้ยินเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าผู้เผยพระวจนะผู้ชอบธรรมเป็นอันมากได้ปรารถนาจะเห็นสิ่งซึ่งท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้แต่เขาไม่เคยได้เห็นและอยากจะได้ยินซึ่งท่านทั้งหลายได้ยินแต่เขาก็ไม่เคยได้ยิน
When we have eyes that see, our walk with God is exciting. It, it gives us great gratitude.
เมื่อเรามีตาที่สามารถเห็นนะครับการเดินของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นนะครับ
But when we do not have eyes that see, Christianity is very difficult.
แต่ถ้าเรามีสายตาที่มองไม่เห็นนะครับก็ชีวิตคริสเตียนของเราค่อนข้างที่จะเป็นชีวิตที่ต่อสู้อย่างมากเลย
Today, I want to study out two parts of our faith that we must see accurately.
แล้ววันนี้ผมจะพูดถึงสองส่วนนะพูดถึงความเชื่อเรานะครับที่เราทำไงในการที่จะเห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน
And so my first point is to have eyes that see the church correctly.
ประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับตาที่มองเห็นคริสตจักรอย่างถูกต้อง
It is so important for us to be able to see the church in the way that God does.
ว่าสิ่งสำคัญอย่างมากในการที่เราจะเห็นคริสตจักรเหมือนกับที่พระเจ้าเห็น
We're gonna read Revelation twenty-one, verse two.
แล้วก็หนังสือหนังสือวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สอง
I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband.
ข้าพเจ้าได้เห็นวิสุทธานครคือนครเยรูซาเล็มใหม่เลื่อนลอยมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี
John writes the book of Revelation, and this is his vision of a new heaven and a new earth.
แล้วก็ยอห์นนะครับได้เขียนหนังสือวิวรณ์นี้นะครับก็พูดถึงว่าสวรรค์ใหม่นะครับแล้วก็โลกใหม่
The chapter before this describes the end of the world in judgment.
แล้วก็บทก่อนหน้านั้นบทที่ยี่สิบนะครับยอห์นก็พูดถึงว่าจุดจบของโลก
And now John sees this amazing future for the people of God.
แล้วก็ยอห์นได้มาเห็นวิสัยทัศน์นะครับว่าสิ่งที่น่าทึ่งอนาคตของคนของพระเจ้า
The New Jerusalem that he talks about represents the church in its final form.
เยรูซาเล็มใหม่เขาพูดถึงคริสตจักรนะครับแล้วก็อนาคตของคริสตจักรที่เป็นอยู่
And notice it's, it's descending from heaven, like it's been built by God, not by man.
แล้ว แล้วก็คริสตจักรนี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยมนุษย์แต่ถูกสร้างโดยพระเจ้า
And the church is radiant.
แล้วก็คริสตจักรของพระเจ้านั้นส่องสว่าง
She's pure, she's beautiful.
บริสุทธิ์สวยงาม
And the reason for that is because she's about to be united with God in a perfect world forever.
แล้วก็ขณะเดียวกันเหตุผลเพราะว่าเพราะว่าคริสตจักรพระเจ้านั้นต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวใจเดียวกับพระเจ้าในอนาคต
If you have repented and been baptized,
ถ้าคุณเป็นคนที่กลับใจใหม่และได้รับบัพติศมา
if you have put your faith in God alone,
ถ้าคุณแบบให้ความเชื่อคุณนั้นอยู่ในพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
then this is going to be your future one day.
และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตวันหนึ่ง
Soon, God's people will not be separated by oceans and continents.
ในไม่ในไม่ช้านะครับคนของพระเจ้านั้นจะไม่ได้ถูกแยกออกด้วยแบบมหาสมุทรหรือว่าดินแดนต่างๆ
We will all be citizens together in this new Jerusalem in the age to come.
แล้วก็ในขณะเดียวกันเราจะเป็นประชาชนของพระเจ้านะในเยรูซาเล็มใหม่นะครับกับเวลาที่เกิดขึ้นใหม่ในอนาคต
And God cannot wait for this.
แล้วจริงๆแล้วพระเจ้ารอคอยไม่ได้กับสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้น
He wants so badly to be united with his church forever.
พระองค์นั้นแบบปรารถนาอย่างมากที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับแบบคริสตจักรของพระองค์
About a year ago, I got married to my wife, Adriana.
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วผมแต่งงานกับภรรยาผมแอนเดียนา
We had about a six-month engagement.
แล้วก็เรามั่นกันประมาณหกเดือน
And obviously, I wanted very badly to be with my wife.
ก็จริงๆแล้วบอกให้ตรงๆนะครับผมว่าอยากปรารถนามากอยากจะอยู่กับภรรยาผม
I was excited to wake up to her every day,
แล้วก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเช้ามาที่จะอยู่กับเธอเห็นเธอทุกเช้า
to come home and see her after work every day,
แล้วก็เลิกงานมากลับมาก็จะเห็นภรรยาอยู่
to never have to go drop her off after a date.
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปส่งเธอกลับบ้านทุกครั้งเมื่อหลังจากการเดท
That six months was full of eager anticipation
แล้วก็ในหกเดือนนะครับเต็มไปด้วยความรอคอยแล้วก็ความหวังและความตื่นเต้น
because there was a wedding day coming.
เพราะอะไรฮะเพราะว่าวันแต่งงานของเรารอคอยเราอยู่
And this is important for us because this is how Christ sees the church.
นี่แหละครับคือความรู้สึกเดียวกันที่คริสตที่พระคริสต์นั้นรอคอยที่จะเจอคริสตจักรของพระองค์
He cannot wait to be united with his bride forever.
พระองค์นั้นรอคอยไม่ได้เลยที่จะอยู่กับเจ้าสาวของพระองค์ก็คือคริสตจักรของพระองค์
This is what the church is.
นี่คือละครับพูดถึงคริสตจักรเป็นอย่างไร
It's not an organization.
มันไม่ใช่องค์กร
It's not a club.
ไม่ใช่เป็นคลับ
It's what God cares most deeply about.
แต่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นแบบห่วงใยอย่างลึกซึ้ง
I think we need to be very careful of how we view the church.
ผมคิดว่าจำเป็นอย่างมากที่เราต้องระวังนะครับในการที่เราจะมองคริสตจักรของเราอย่างไร
We live in a world that loves to slander and ridicule God's church.
เราอยู่ในโลกนั้นที่เต็มไปด้วยการตำหนิกันและเยาะเย้ยถากถางกัน
I think at times we in this room can have a culture where we like to ridicule the church and the people in it.
แล้ว และขณะเดียวกันนะถ้าเราไม่ระวังนะครับเราจะเอาวัฒนธรรมแบบนี้นะครับกันในการที่ตำหนิแล้วก็มาเยาะเย้ยคริสตจักรและคนของคนของเราซึ่งกันและกัน
We've got to be very careful of how we see the church.
เราจำเป็นต้องระวังอย่างมากในการที่เราจะมองคริสตจักรของเรานั้นอย่างไร
For the first couple years of my life, my mom was a single mother.
แล้วก็ในปีในช่วงวัยรุ่นนะครับแรกๆนะครับแม่ผมนั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
And so she would work for forty to fifty hours a week,
คุณแม่ผมนั้นตอนนั้นทำงานอาทิตย์หนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์
paid all the bills, did the grocery shopping,
แม่ทำทุกอย่างจ่ายทุกบิลนะครับ
did all the work in the house,
แล้วก็แบบทำงานบ้านแล้วก็จับเป็นคนที่แบบซื้อของเข้าบ้าน
while t- trying to raise my brother and I.
และขณะเดียวกันแม่ทำงานหนักอย่างมากในการที่เลี้ยงดูผมและน้องชายผม
And I'll confess to you guys that I was kind of a bratty kid.
แล้วบอกผมสารภาพตอนนี้ตอนนั้นผมเป็นค่อนข้างเป็นเด็กที่เกเรเด็กดื้อนะครับ
I would talk back to my mom.
ชอบพูดลับหลังให้กับแม่
I would throw temper tantrums in public.
แล้วก็ถ้าไปอยู่ในที่สาธารณะชอบแบบโกรธเกรี้ยวนะครับ
She would like tuck me in at night, and I would get up after she tucked me in and hide from her in the house.
แล้วก็แม่บอกเมื่อแม่เรียกผมมาเข้านอนนะครับผมชอบที่จะหลบซ่อนนะครับหนีออกไปนอกบ้านหรือว่าซ่อนตัวจากแม่
I was disobedient and unruly as a kid.
แล้วก็จริงๆเป็นเด็กที่เกเรแล้วไม่เชื่อฟัง
My mom had a hard enough time as it was, and I made it so much worse.
แม่ผมนะครับทำงานก็หนักอยู่แล้วแต่ผมกลับทำให้แม่มีภาระหนักมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก
And then my mom met the man who became my dad.
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคุณแม่ผมได้เจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นมาเป็นพ่อเลี้ยงผม
They dated for a while, and then they got married.
เขาเดทกันช่วงหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเขาแต่งงานกัน
And I still remember the day that they got back from their honeymoon.
ผมยังจำได้ในมีวันหนึ่งนะเขาเขาเพิ่งกลับมาจากฮันนีมูน
They were unpacking, trying to get stuff done around the house.
แล้วก็หลังจากกลับมาเขาพยายามที่จะแบบเก็บของที่กลับมานะครับจัดกระเป๋าอะไรอย่างนี้
The, I talked back to my mom
แล้วก็ตอนนั้นผมก็ไปพูดลับหลังพูดพูดไม่ดีกับแม่
'cause she was tr- she was trying to get me help her put things away.
แล้วก็แม่ผมพยายามที่จะขอผมได้ช่วยในเรื่องจัดการเกี่ยวเรื่องเสื้อผ้า
And from a totally different room, my dad busted in.
แล้วก็เมื่อผมพูดแบบนั้นนะครับพ่อผมตัวนั้นเขาได้ยินเขารีบพุ่งเข้ามาหาผมเลย
My dad was six foot three inches.
คุณพ่อผมนะฮะเขาสูงประมาณหกฟุตสาม
Very big man.
ผู้ชายตัวใหญ่นะครับ
And he gave me this look.
แล้วก็เขามองผม
And I knew right away if I continued down my path,
แต่ผมรู้ทันทีเลยถ้าผมยังมีพฤติกรรมแบบนี้กับแม่ผม
I was gonna be in for a lot of pain.
แล้วผมจะเต็มไปด้วยแล้วผมจะพบกับความเจ็บปวดแสนสาหัสเลย
And so that very day, my reign of terror came to an end.
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับรัชรัชสมัยนะครับของความเกเรดื้อด้านของผมนั้นได้หยุดลง
Because suddenly there was a man living in my house
แล้วก็กินคือเดียวมีผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่ในบ้านผม
who would not tolerate anyone who disrespected his woman.
แล้วเขานั้นจะไม่ยอมเลยนะครับให้ใครก็ตามนะครับมาเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติกับผู้หญิงของเขา
We worship a God who will not tolerate anyone who disrespects his woman.
เช่นกันนะครับเรามีพระเจ้านะครับที่จะไม่ยอมอดทนและหรือให้ใครนะครับในการที่ดูหมิ่นดูเกียรติหรือว่าไม่ให้เกียรติคริสตจักรของพระองค์
This is because the church is as close to God's heart as,
เพราะว่าอะไรครับคริสตจักรนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกับจิตใจของพระเจ้ามากที่สุดเลย
as anything could be.
นะครับเหนือสิ่งใดๆทั้งปวง
We ought to be so proud to be a part of God's church.
จริงๆแล้วเราควรจะเป็นคนที่ภูมิใจอย่างมากที่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรของพระเจ้า
It is an honor to be a part of the church of God.
จริงๆแล้วมันควรจะเป็นเกียรติศักดิ์ศรีนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรของพระเจ้า
There are so many legends, even in this room,
ถึงแม้กระทั่งห้องนี้นะครับมีหลายคนที่เป็นตำนาน
who have poured out their very lives for the church.
ถึงแม้เขายังยอมวางชีวิตของเขานั้นให้กับคริสตจักรที่อยู่ที่นี่
We have disciples from Thailand, Cambodia, America, and other places here.
เรามีนะครับผู้คนมาจากประเทศไทยอเมริกาเขมรหรือหลายๆนาชาติที่อยู่ที่นี่ร่วมกัน
We come from different cultures, different countries.
เราอาจจะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างนะครับประเทศที่แตกต่างกัน
And yet we have one heart and mind in Christ.
แต่ขณะเดียวกันเรามีจิตใจเดียวมีความคิดเดียวในพระคริสต์
That is so rare.
นี่คือสิ่งที่ยากหรือที่จะหาที่ไหนเจอ
God is here with us. Like, don't doubt that.
พระเจ้าสถิตอยู่กับเราอย่าได้กล้านะครับในการที่จะสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
I think God is looking down from heaven right now.
ผมเชื่อว่าพระเจ้านั้นแบบทรงแบบมองมาจากฟ้าสวรรค์ณวันนี้
And he is so proud of the people in this room.
แล้วก็พระองค์นั้นทรงแบบภูมิใจอย่างมากกับผู้คนที่นั่งอยู่ที่นี่
We gotta make sure that we see the church the way that God does.
เราต้องแน่ใจนะครับเราก็มองที่คริสตจักรของเรานั้นเหมือนดังที่พระเจ้านั้นมองคริสตจักรของพระองค์
He cherishes the church. He died for the church.
พระองค์นั้นทนุถนอมรักนะครับพระองค์ยอมสิ้นชีวิตเพื่อคริสตจักรของพระองค์
May God give us all the ability to see the church in this way.
ขอให้พระเจ้านั้นทรงแบบให้เรานั้นมีความสามารถในการที่จะเห็นคริสตจักรของพระองค์ดังที่พระองค์นั้นเห็นคริสตจักรของพระองค์
My next point
ประเด็นที่สอง
is to have eyes to see yourself as a foreigner.
ตาที่มองเห็นตัวเองในฐานะคนต่างชาติ
As a foreign, right?
เราเป็นคนต่างชาติของผมใช่ไหมครับ
Me. We are not meant to fit into this world.
เรานะครับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับที่อยู่ในโลกนี้
We're meant to see ourselves as separate from the world.
เราต่างหากควรจะมองตัวเราเองที่แตกต่างจากคนที่อยู่ในโลกนี้
Let's read in Hebrews chapter eleven.
ให้เราอ่านหนังสือในฮีบรูนะครับบทที่สิบเอ็ด
In this chapter, the writer encourages the disciples
แล้วก็ในคริสตจักรในบทนี้นะครับผู้เขียนนะครับให้กำลังใจคริสเตียน
to trust in his promises even when they can't see those promises.
ที่จะเชื่อในคำมั่นสัญญาแม้กระทั่งหลายหลายคนนั้นเขายังไม่เห็นพันธสัญญาที่เกิดขึ้น
And we see example after example
เราได้เห็นตัวอย่างหลากหลายที่ถูกระบุไว้ในพระคัมภีร์ข้อนี้
of faithful brothers and sisters who followed God.
แล้วก็คนนะครับของพระเจ้าในการที่ติดตามพระองค์
These are people we ought to want to be like. Amen?
และจริงๆคนนะครับที่เป็นแบบอย่างที่เราจะติดตามใช่ไหม
And so in verses thirteen through sixteen,
ในข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบหก
we see how these people viewed themselves in this world.
เราได้มองเห็นว่าพวกเขาเหล่านี้เขามองตัวเองกับการที่อยู่ในโลกนี้อย่างไร
All these people were still living by faith when they died. They did not receive the things that were promised. They only saw them and they welcomed them from a distance, admitting that they were foreigners and strangers on the earth. People who say such things show that they are looking for a country of their own. If they had been thinking of the country they had left, they would have had opportunity to return. Instead, they were longing for a better country, a heavenly one. Therefore, God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them.
คนเหล่านั้นได้ตายไปขณะที่มีความเชื่อเต็มที่และไม่ได้รับสิ่งที่ได้ทรงสัญญาไว้แต่เขาก็ได้เห็นและได้เตรียมรับไว้ตั้งแต่ไกลและดูรู้ดีว่าเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลกเพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของเขาถ้าเขาคิดถึงบ้านเมืองที่เขาจากมานั้นเขาก็คงจะมีโอกาสกลับไปได้แต่ความจริงเขาปรารถนาที่อยู่ในเมืองที่ประเสริฐกว่านั้นคือเมืองสวรรค์เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ทรงละอายเมื่อเขาเรียกพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าของเขาเพราะพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับเขาแล้ว
The godly people that came before had a conviction that this world was not their home.
แล้วก็พวกเขาเหล่านี้นะครับเขาเข้าใจแล้วว่าโลกนี้นะครับเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้
They saw themselves as foreigners because of their relationship with God.
เขามองตัวเองนะเป็นคนต่างชาติเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
They rejected the cultures they lived in,
เขาปฏิเสธนะครับกับวัฒนธรรมที่เขาอาศัยอยู่
and they longed for a heavenly home.
แล้วเขาลองคออย่างมากในการที่กลับบ้านก็คือสวรรค์
And because of that, God was so proud of them.
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าภูมิใจในตัวพวกเขาอย่างมาก
And God is hard at work preparing a city for them and for us.
แล้วก็พระเจ้านั้นทรงจัดเตรียมเมืองนะครับที่จะให้พวกเขาอยู่และรวมทั้งพวกเราด้วย
So for you personally,
สำหรับตัวคุณโดยส่วนตัว
do you see yourself as a foreigner in this world?
คุณมองเห็นตัวคุณเองนั้นเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า
You know, when I was a young Christian,
ตอนที่ผมเป็นคริสเตียนใหม่ๆ
I had a hard time seeing myself as a foreigner.
ก็ผมยากมากในการที่จะมองเห็นตัวเองเป็นคนต่างชาติ
When I lived in the college dorms, I wanted so badly to be liked by other people.
จริงๆแล้วตอนที่ผมพักอาศัยอยู่ที่หอพักนักศึกษานะครับผมก็แบบว่ายากมากนะครับที่จะให้แบบเออผมอยากจะให้ผู้คนนั้นชอบชอบในตัวผม
As a young Christian, I compromised many convictions I had.
แล้วตอนนี้เป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับผมมาประนีประนอมกับความเชื่อมั่นของผมอย่างมากเลย
There were times where I partied with other people.
มีช่วงเวลานะครับที่ผมแบบทำความรู้สึกยากมากในการที่จะแบบอยากให้ผู้คนที่ชอบผม
I would make inappropriate jokes with friends who were not Christians.
หรือแม้กระทั่งพูดในโจ๊กบางเรื่องตลกนะครับซึ่งไม่สมควรที่จะพูดกับเพื่อนของผม
I would flirt with girls.
หรือแม้กระทั่งแบบแบบมองแบบเลจีบสาวคนนู้นคนนี้
I would do these things, and an hour later, I would share my faith.
แล้วก็ผมทำอย่างนี้ไม่นานหลังจากนั้นผมออกไปประกาศความเชื่อ
Or go to Bible talk.
หรือว่าไปกลุ่มสนทนา
Or read my Bible.
หรือก็กลับไปอ่านไบเบิลอีก
And it, it was in these moments that it became clear that my heart was conflicted.
แล้วก็เพราะเหตุนี้เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ผมรู้สึกว่าจิตใจผมนั้นรู้สึกว่าแบ่งแยกหรือว่าขัดแย้งกัน
Even though I loved God and was a disciple,
ใช่ถึงแม้ผมรักพระเจ้าแล้วผมเป็นสาวก
I still loved the world.
แต่ขณะเดียวกันนะผมก็ยังรักโลกอยู่
And I wanted so badly for the world to love me.
แล้วผมก็ต้องการแบบโลกเนี่ยรักผมด้วยเช่นกัน
So my first year as a Christian, I, I was in survival mode.
แต่ตอนที่ผมเป็นคริสเตียนปีแรกบอกให้ผมบอกประสบเป็นคริสเตียนที่ต้องเอาตัวรอดไปไปวันๆ
I had constant temptation around me
จริงๆแล้วมีการทดลองหลากหลายที่เกิดขึ้นกับผมตลอดเวลา
because I was trying to live with one foot in the world and one foot in the kingdom.
เพราะ เพราะเท้าหนึ่งนะผมจะกระเหยียบอยู่ทางโลกอีกเท้าหนึ่งผมยังก็อยากเหยียบอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า
Finally, with the help of the Bible and brothers in my life, I began to change.
แล้วก็ขนาดจะขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะการช่วยเหลือจากพี่น้องกับอ่านไบเบิลนะครับที่ช่วยผมที่เปลี่ยนแปลง
But whenever I look back at that time,
แต่เมื่อผมมองย้อนกลับเวลาแบบนั้น
I, I have regret for how I loved the world
ผมรู้สึกเสียใจอย่างมากเลยที่ตอนนั้นนะผมแบบแบบหลงรักโลกนี้
and how I didn't take any stands for God.
แล้วก็ผมไม่ได้ยืนหยัดเพื่อพระเจ้า
We as disciples were not meant to love the world.
จริงๆแล้วในฐานะที่เป็นสาวกนะครับเราไม่สมควรนะครับที่จะถูกเรียกว่าเป็นคนที่รักโลกนี้
Um, sorry, I'm lost here. Give me a sec. We are meant to, to love the kingdom
เราสมควรจะเป็นคนที่รักกษัตริย์ต่างหาก
and have eyes that see ourselves as foreigners on the earth.
แล้วขณะเดียวกันมีมีสายตาในการที่มองเห็นตัวเองว่าเราเป็นแค่คนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในโลกนี้เท่านั้น
When Jesus' ministry was coming to a close,
แล้วก็ในขณะที่แบบคิดแผ่น ministry ของพระเยซูคริสต์นั้นแบบสถาปนาอยู่ในโลกนี้
he made sure that his followers knew
แล้วก็พระองค์นั้นต้องการให้แน่ใจว่าผู้ที่ตามพระองค์นั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้
how the world was going to feel about them.
แล้วก็โลกนี้มันไม่สิ่งที่ไม่ไม่ได้เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับพวกเขา
Let's look at John fifteen,
เราอ่านหนังสือยอห์นบทที่สิบห้า
verses eighteen through nineteen.
สิบแปดถึงสิบเก้า
If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belong to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. This is why the world hates you.
ถ้าโลกนี้เกลียดชังท่านทั้งหลายก็จงรู้ว่าโลกได้เกลียดชังเราก่อนถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลกโลกก็จะรักท่านซึ่งเป็นของโลกแต่เพราะท่านไม่ใช่ของโลกเพราะเราได้เลือกท่านออกจากโลกเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน
Everyone here, we, we want to be liked, don't we?
พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่เราต้องการให้ใครที่จะรักหรือชอบเราใช่ไหม
We want to be loved.
เราก็ถูกต้องการให้คนที่รักเราใช่ไหม
And when we find out someone doesn't like us, it creates anxiety, right?
แล้วก็เมื่อเรามาเรามารู้ว่าคนนั้นไม่ชอบที่หน้าเราเราก็รู้สึกแบบเครียดอะไรแบบนั้น
But it's important that we wrestle to get to a place
แต่ขณะเดียวกันนะเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องต่อสู้นะครับในการที่จะต้องอยู่ให้ได้
where we cannot be, where we're not liked because of our faith.
นะครับถึงแม้ว่าคนไม่ชอบเราไม่รักเราเพราะความเชื่อของเรา
This world hates your king.
โลกใบนี้เกลียดชังกษัตริย์ของคุณ
It's going to hate you.
แล้วเขาเขาก็จะเกลียดชังคุณด้วย
You will stand out.
คุณต้องยืนหยัด
And it's important that as you stand out, you stand strong.
และขณะกันเมื่อคุณยืนหยัดคุณต้องยืนหยัดอย่างเข้มแข็งด้วย
Because the reality is we're at war.
เพราะอะไรความเป็นจริงก็คือเพราะเราอยู่ในโลกของจิตวิญญาณนั่นเอง
Let's read Revelation twelve, verses one through four.
แล้วก็อ่านหนังสือวิวรณ์นะครับอีกครั้งหนึ่งบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่
A great sign appeared in heaven, a woman who was clothed with the sun, with the moon under her feet, and a crown of twelve stars on her head. She was pregnant and cried out in pain as she was about to give birth. Then another sign appeared in heaven, an enormous red dragon with seven heads, ten horns, seven crowns on its heads. Its tail swept a third of the stars out of the sky and flung them to the earth. The dragon stood in front of the woman who was about to give birth so that it might devour her child the mo- moment he was born.
มีหมายสำคัญใหญ่ยิ่งปรากฏในสวรรค์คือผู้หญิงคนหนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและบนศีรษะมีดาวสิบสองดวงเป็นมงกุฎผู้หญิงนั้นมีครรภ์และร้องครวญด้วยความเจ็บปวดที่ใกล้จะคลอดและมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งปรากฏในสวรรค์ดูเถิดมีพญานาคใหญ่สีแดงตัวหนึ่งมีเจ็ดหัวและมีสิบเขาและที่หัวเจ็ดหัวนั้นมีมงกุฎเจ็ดอันหางพญานาคตวัดดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาที่แผ่นดินโลกเสียงเสียหนึ่งในสามส่วนและพญานาคนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าผู้หญิงที่กำลังจะคลอดบุตรเพื่อจะกินบุตรเมื่อคลอดออกมาแล้ว
The woman in this scripture,
ผู้หญิงที่ถูกกล่าวไว้ในข้อคัมภีร์
most scholars believe that she was God's people from the past, Israel.
นักวิชาการเชื่อว่าเขาพูดถึงว่าคนอิสราเอลคนอิสราเอลในสมัยก่อน
And now God's people represented in the church.
แล้วก็พูดถึงคนของพระเจ้าในปัจจุบันนี้
And through God's people, Israel,
แล้วก็โดยผ่านคนของพระเจ้าคือคนอิสราเอล
the Messiah, Messiah was born, Jesus.
พระผู้ช่วยรอดคือองค์พระเยซูคริสต์ได้กำเนิดขึ้นมา
And Satan is the dragon.
แล้วก็ซาตานก็คือพญานาคที่พูดถึง
And he did everything he could to kill Jesus.
เขาทำทุกวิถีทางในการที่จะฆ่าพระองค์
But if you read further,
แต่ถ้าคุณอ่านต่อไปนะ
you see that Jesus defeated death and rose from the dead.
แล้วก็พระเยซูคริสต์นั้นฆ่าพญานาคนั้นและพระองค์นั้นทรงเอาชนะความตายขึ้น
So Jesus is in heaven,
พระเยซูคริสต์อยู่บนสวรรค์
but the church is left on earth,
แต่ว่าคริสตจักรนั้นอยู่บนโลกนี้
being hunted by the dragon.
แล้วก็ถูกไล่ล่าโดยพญานาคหรือว่าซาตานนั่นเอง
Let's read Revelation twelve, verse seventeen.
แล้วก็อ่านบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ่อ no
I did not write that on the slideshow.
โอเคข้อที่สิบเจ็ดไม่มีนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้โอเค
Sorry. I'll read this really slow. <clears throat> Romans twelve, or Revelation twelve, verse seventeen. Let me give Boon Song a second here. Revelation twelve, seventeen. Then the dragon was enraged at the woman and went off to wage war against the rest of her offspring, those who keep God's commands and hold fast to the testimony about Jesus. Revelation twelve, seventeen. Yeah. Thank you.
มังกรตัวนั้นยิ่งโกรธแค้นหญิงนั้นมากขึ้นจึงได้ออกไปทำสงครามกับผู้สืบเชื้อสายของนางที่เหลืออยู่ซึ่งได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและยึดมั่นในคำยืนยันของพระเยซู
This world rejects your king.
โลกนี้ปฏิเสธกษัตริย์ของคุณ
We cannot love a world that hates Jesus.
แล้วขณะเดียวกันเราไม่สามารถรักโลกนี้แล้วก็ปฏิเสธกษัตริย์ของเรา
We must live this life as foreigners in the world.
เราต้องดำเนินชีวิตในโลกนี้เหมือนดั่งคนต่างชาติ
Foreigners that don't love the world,
แต่คนต่างชาติที่ไม่รักโลกนี้
but love our King.
แต่ว่ารักกษัตริย์ของเรา
This is how we thrive as Christians, church.
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผลักดันในคริสตจักรของพระเจ้า
This is how we win Thailand for Jesus.
นี่คือสิ่งที่เราจะชนะประเทศไทยเพื่อพระเยซูคริสต์
For you personally,
สำหรับคุณโดยส่วนตัว
what things of the world are most tempting to love?
อะไรในโลกนี้นะครับที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกคุณต่อสู้มากที่สุดเลย
Is it the money of the world?
โลกเอ่อเงินเงินในโลกนี้หรือเปล่า
The people of the world?
หรือว่าผู้คนในโลกนี้
Or the activities of the world?
หรือกิจกรรมในโลกนี้
What do you need to change
อะไรคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง
to love your king more than you love the world?
ที่คุณจะต้องรักกษัตริย์ของคุณมากกว่าที่รักโลกใบนี้
Jesus desperately wants us to have eyes that see.
พระเยซูคริสต์ปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะเรามีสายตาที่มองเห็น
Eyes that are able to see what the rest of the world cannot.
ที่จะมีสายตาที่ในการที่มองเห็นในขณะที่โลกนั้นมองไม่เห็น
Not only does he want you to see,
ไม่เพียงแต่ว่าพระองค์นั้นต้องการให้คุณมองเห็นเท่านั้น
he wants your friends to see,
เขาเขาต้องการแต่พระองค์นั้นต้องการให้เพื่อนคุณนั้นได้มองเห็นด้วยเช่นกัน
your family to see,
ครอบครัวคุณด้วย
and all Thai people to have eyes that see.
หรือแม้ กระทั่ง คนไทยนะครับทั้งประเทศที่จะมีสายตาที่มองเห็น
Jesus wants us to see the church correctly,
พระเยซูคริสต์ต้องการให้เรามองเห็นคริสตจักรของพระองค์นั้นอย่างถูกต้อง
and he wants us to see ourselves as foreigners.
และขณะเดียวกันที่จะมองเห็นตัวเราเองนั้นเหมือนกับคนต่างชาติ
If we have eyes that see,
ถ้าเรามีสายตาที่มองเห็น
we will be blessed in all we do.
เราก็จะได้รับการได้รับพระพรกับทุกสิ่งที่เราได้ทำไป
Amen?
เอเมน
Should I say a quick prayer? No? Okay, I'll pray.
Yeah, sure. โอเคครับ
God, thank you so much.
พระเจ้าครับขอบคุณอย่างมากเลย
You are faithful.
สำหรับความสัตย์ซื่อของ พระองค์
You are full of love and mercy.
พระองค์นั้นเต็มไปด้วยความเมตตาและความรัก
You are so proud of the people here.
พระองค์นั้นทรงภูมิใจกับประชาชนของพระองค์ที่อยู่ที่นี่
Me being from the U S,
ถึงแม้ผมมาจากอเมริกา
I am amazed at the brothers and sisters here.
ผมก็ทึ่งกับชีวิตของพี่น้องชายหญิงที่อยู่ที่นี่
I pray that you continue to strengthen our relationship across the world.
พระเจ้าครับผมขออธิษฐานว่าพระองค์นั้นยังทรงที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ของเราข้ามโลกนี้
And I pray that this seed in the Thai church
แล้วก็ผมหวังใจว่าในสิ่งที่เราได้มองเห็นในคริสตจักรเมืองไทยนี้
grows and grows
ที่จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น
and becomes a mighty tree in Thailand.
แล้วก็ที่จะเห็นแบบว่าเป็นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่นะครับที่อยู่ในเมืองไทยนี้
We love you very much.
เรารักพระองค์อย่างมาก
It's in Christ's name we pray.
เราอธิษฐานสับทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
Amen. <clears throat>